หน่วยการเรียนรู้ การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม เรื่อง ของใช้ภายในโรงเรียน ของใช้ส่วนตนภายในโรงเรียน หมายถึง สิ่งของที่ใช้เฉพาะบุคคลที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน เด็กๆ รู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ตอบถูกกันไหมคะ ของใช้เฉพาะบุคคลที่อยู่ในบริเวณโรงเรียน ก็จะมี แก้วน้ำ จาน ถ้วย ช้อนส้อม และอุปกรณ์การเรียนส่วนตัวนะคะ ของใช้ส่วนรวมภายในโรงเรียน หมายถึง สิ่งของที่ใช้ร่วมกันภายในโรงเรียน เช่น โต๊ะอาหาร เครื่องเล่นสนาม อุปกรณ์กีฬา ชั้นวางรองเท้า เป็นต้น ลักษณะการใช้งานของของใช้ส่วนตนภายในโรงเรียน อุปกรณ์การเรียนส่วนตัว ใช้สำหรับการเรียนหนังสือ ช้อนส้อม ใช้สำหรับตักอาหารและเกลี่ยอาหารเพื่อรับประทาน
แก้วน้ำ ใช้สำหรับใส่น้ำดื่ม จานอาหาร ใช้สำหรับใส่สิ่งของต่าง ๆ เช่น ใส่อาหารหรือข้าว หน้ากากอนามัย ใช้สำหรับสวมใส่เพื่อป้องกันระบบทางเดินหายใจจากเชื้อโรคต่าง ๆ สเปรย์ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ ใช้สำหรับล้างมือเพื่อป้องกันเชื้อโรค
ลักษณะการใช้งานของของใช้ส่วนรวมภายในโรงเรียน โต๊ะอาหาร ใช้สำหรับวางอาหารเพื่อสะดวกต่อการรับประทาน ตามธรรมเนียมการรับประทานอาหารที่เป็นสากล อุปกรณ์กีฬา เป็นเครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาประเภทหนึ่ง และแตกต่างกันไปตามประเภทของกีฬา เครื่องเล่นสนาม ใช้เพื่อประกอบกิจกรรมทางร่างกาย เช่น การปีนป่าย การลากกระโดด และวิ่ง เพื่อช่วยให้ร่างกายได้รับการพัฒนาหลาย ๆ ด้านไปพร้อม ๆ กัน ชั้นวางรองเท้า ใช้สำหรับการจัดเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกต่อการใช้สอย
ห้องน้ำ ใช้สำหรับสุขลักษณะส่วนบุคคล ห้องสมุด ใช้สำหรับศึกษาหาความรู้ เป็นแหล่งสารสนเทศ บริการทรัพยากรสารสนเทศในรูปแบบต่าง ๆ เช่น หนังสือ วารสาร เป็นต้น โรงอาหาร เป็นสถานที่ประกอบอาหาร ใช้สำหรับบริโภคอาหาร สนามกีฬา เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬา มีพื้นที่สำหรับการแข่งขัน และพื้นที่สำหรับผู้ชม ที่ออกแบบมาเพื่อนั่งหรือยืนเพื่อชมการแข่งขัน ห้องเรียน ใช้สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีในสถาบันการศึกษาทุกประเภท ทั้งโรงเรียนรัฐบาลและเอกชน